กคุดคุ้มไม่มะคุดคุมเรียร้อยแล้วก็เอาขี่แบ้หรือว่าเอาพุ่นขี่แบ้หรือว่าขี่เก็บที่เขาจูดมาแล้วก็ฮุบลงใส่แล้วก็สล่าวเขากันเ<อ>แล้วเขาก็มาฮุดมาหน้าไว้โดยโดยฮุดมาหน้าเมียนเขาบัวพ่าปู่ฮุดหลังจากเอาพุ่นจระเข้ฮุดแต่ละคุ้มไว้โดยโดยแล้วก็ปลาก้าวันหน้าพื่นโยกเลยเนาะพุ่นมันอันตัวอะอ่อนตัวแล้วเขาก็จากเอาในพวกถวั่วมาลง โดยอนีากาศเป็นสูตขขรพวงมาภัดอาท้อพี่น้องเอนะ้ยเนาะกลับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขชนพี่น้องเนะอ้ยเนาะมาพบมาพอ่อมือน,นี่พี่น้องเอ้ยทั้งเบาผัดไปใส่น้อนี่สบายดีเดอ้อตักน้ำแรลล่เหล้านิติเ้าพี่น้องเอ้ยออยู่ในนมดสวตักน้ำบริชายเกือบซ้ำ โดยจะรน้แนมสบายโดยโดยเชเที่ยวแล้วแต่เ้าวมันนี่ยังหายไก่นั่งลุกมามันหนาขเออโทษพี่น้องเลยงามเลยบ่อพักฮะโดยง่ายกินน้านแรกโดยโดยเมื้อนี้ก็หลายเวียกแน่บ่พามีเออเห็นยังแน่มื้อนี้น่ะยักโคดสวนแล้วก็อยากเปิดหอแต่ยังบ่ได้เปิดแต่เข้ามันขึ้นไปพูดซ่ายังบ่เออเออเออ ไม่นี่แหละวัี่บาบท่านทนเศ้ากันนนแรงโดยเอาเครื่องขึ้นทังบ้านกดไปซื้อเครื่องซื้อขจเพื่อนมาเียเทีนวเออแล้วเนาะเอาขึ้นแล้วแล้วก็แล้วพี่น้องเ้ยออนีแหละเอเ่ขึ้นโ้ยหนาวอากาศหนาวแค่นี้บมีสกลุได้ย่อะนี่ยูู่้งไปพู เดี๋ยวเขาสะโยนสอดออกจังหน่อยขึ้มาขุ่นแห้งกันเออตักน้ำพี่น้องเลยเนาะตอนเศร้าเอ้าเราสิโดดแล้วนะเร็วเลยบุญอยากใส่หน้าบุญอยากขึ้นหนาวสิไปอันแลกเงินอยู่วัดอกมาติดต้นโดยโดยโดยประมาณ2ต้น ขันเะเขายัง,ยงบดิแต่งยังบดิยางมวันนี้แต,แต่งบดมือว่าวันนี้ฮะแมนว่าไปหาเขื่องอไปซื้อเขื่องผลมาจะเลยว่ามีทาเท่าะไรกับเคาะใส่เฮ้เอว่ะโดยโดยม,มียังแน่เขื่องผลน,น่นบอบพัดป่าย่างกะย่งกวักนี่กัยังบ่พอ่อนักกักนี่ผัวมันตอนเขาใหญ่เฮื่อนตกลงมาผัดฮักครึ่งเออโดยพอดีบัตรซื้อมาเมื่อนี้บัตรซื้อมาจากสององค์ ไปทาบางเพื่นแล้วผัดองค์หนึ่งแสนหาผัดเงินเท่าผัดบ่อพอ่อแลวก็เลยยุดโดยโดยโดยก็เลยยุดว่าอ,อยู่น้ำเภานั้นมีสี่องค์แล้วมันแตกแล้วองค์หนึ่งโดยล้วอยากซื้อมาใส่อีกสององค์โดยอยากมาเซืรนเผื่นขืนเผื่อยางละกะเขาจังสบายนะบาพามีเขาจังเหง็นยังกะสบายอาันนี้ยังของคายอยู่เนาะบ่อนั่นพี่้องเอ้ยแล้วก็เลยเงิน เง 1, ินเงินล้านนึงเนาะเออเงินที่เก็บหฮมไว้แหละขายกระเถาะกระท่านอ่ะได้เงินล้านนึงโดยพอดีไปซื้อเครื่องเมื่อวานกรเบิดไปเจ็ดแปดแสนนะครมื้อนี้กับบหู้วาสิเป็นจนีได๋มื้อนี้ว่าสิเอาคนขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าโดนแล้วพี่น้องเลยอันนี้ใครก็เจ้าโยกอยู่หันอยู่ได้เหาอเนาะแมนแต่ว่าอันนี้ตั้งไปพัก ปลูกใหม่อีก,กนะแกออกเพื่อจะได้บาร์ามีเอ้ยจะปลูกยังบนดใหม่ค่ะปลูกมะทั่วพักยาวไดเโดยโดยออกไ่เลยพวดต่อสวนออกอีกเด้บาร์ามียังบุหินเนี่ยนะบารามียังยาวเติบแล้วบ่กําลัง<อ>ขึ้นวิตคุมโดยโดยแล้วก็ไล่เวียดแต่ละมือโดยชิเฮ็ดยังเฮ็ดยาพี่น้องเลยมื่ออื่นนี่แก จะขายประกระท่านมืเอื่อนดิออสามเมื่อสี่มื่อได้ได้บ,บริขายนี่กะยากแต่น้ำเบียกบบพมีเอ้ยสบายแต่ลุงน้อยแล้วใก่เแาไก,ก่น้ำแววน่แลุง<ใ>น,น้อยแม่ข้าวไรส์โน่นเพื่อไก่อันเพื่อลุงน้อยพี่น้องเอ้ยน้ำเราอันนี้ แต่มันกระขุ่นเนาะพ่อว่าแมนนิดหน่อยแล้วหมักอาบโดยโอ้าาามาพ่อพี่น้ำได้ค่ะป้ามาเกาะไปมาเกาะแยมหนาวเนาเนะพี่น้องเลยเลือดบอกดอกมันกล้ามแม่ <laughs> ดหมือนย็นเช้าวบอกนอนกลางคืนนะเย็นเปล่ามีเลอ,อ <laughs> ลมจ่อยามสิ13-14องศาแม่น <Man. S 2> ไปใส่กัลลำบากไป้องเลยเนาะ <laughs> ใครจะว่าอันคันมาแต่ไกลนี่กับโป้แห้งใครจะว่าอยู่อัน คนละฝากทางซื้อโดยไกลกันกะซีเดมาหากันยากอยู่พี่น้องเลยประเทศห็นช่วงนี้เนาะประเทศอันผูเหล่ซื้อสวยภูเหล่เรามาไกลโอ้กวางอ๊อคือเบิร์นบอร์เท่มาช่วงนี้ญ่โดย อู่ขึ้นได้อยู่เบา่อยู่นี่ฮะโดยไปได้อยู่กินเอาเลยสาธุธแล้วก็โคตรส่วนลราเตะเสาอ้ับประมาณจักรล่อกรบปุกพัดน,นะอันนี้กะสิตป,ประมาณสองหรือสามออโคตรแต่ทีละสามล่อเป็นบุกเราก็ได้กินเอาเลยปลูกพักปลูกยัง ลุมเลยพี่น้องเลยอยู่นี่เนาะเย,ย็นเด้พี่น้องเลยขึ้นอยู่บ่ได้อยู่บ่พี่มีไปล่อนักล่อแล้วนี่กรบเพาะแห้งเลยพี่น้องเลยโดยมากระทันกกนี่หมากใหญ่เนาะใช่นี่กกส้ม จะบ่ลองเก็บขายบงตัวสมนี่หมักแม่<ห>มา<ห>ส่วน,นงานบุญด่าสิเก็บขายลงเบิรงโอ,โอ้พี่น,อน,น้องเอ้ยเนาะมีแต่หมักง่ายก๊กนี่ยนะโอ้โหภาษาไทยนี่เยคนเอิ้นแบบใดพี่น,อน้องคอมเมนต์มาบอกน,อนี่เด้อเนาะถือว่าหมักง่ายแฮงพี่น,อน้องเอ้ยแล้วคนเอื่นอะได้พี่น้องขยับรถเชนออกนี่อันคุซ่า Liebe หรือว่าเอาไดรเนาะ จังไดนจนหอมหือขึ้นครับม้องเดี๋ยวแบบยามหนาวเนี่ยเขาเห็ดเบี้ยงมันจะหอนเลยเนาะอ๋อท้อแจ็คอีหล่ะวิบบ่วิบยืนบ่ลนังอ่ายับมาพี่ก่อนว้าวได้อยู่บ่โดยสาวโมบ่หนิฮะเออสบายดีเด้อ สบายดีหนาวบ่หนาว้าโทษโดยป้ามาบันนี่จนสิเป็นหมาพี่น้องเลยงามแท้นน่บุพัฒโดยขักแหน่เนาะหนี้ ลองฟังเพื่อนบ้องนี่ฮะลกกินแน่เลยบอกคือว่าห่างๆแน่เลยย่างได้บอเออตั้งจววาวันแบบนี้เนาะมีแต่ลกนั้นนั่นเมื่อคืนนี่ต้มมีนั้นผักกิชีพี่น้องเลยเคี่ยวผักกิชีผักเพื่อนอันนี้ก็เก็บกินแล้วอันนี้อันนี้ถั่วตั้งแล้วก็บมะแดงผักกิชี อันนี้แล้วปลูกเนี้ยก็นี่สมุดแปลงบ่สวนเพื่อน,นพี่น้องก้วงอย่างนี้นี่อ่าเขาบัวพี่น้องเลยน,นี่ก็พักเพื่อนดอง,งามเนาะอยากลมล้มเนี่ยพี่น้องเลยเมันนี้ก็ได้โชว์แห้งแห้งแห้งไว้ได้ลมนี่เนาะ แม <Man. S 2> อันนี้มักตรวดตั้งนี่คือบริสไซข้างเลยเนาะพัดเนาะโดยบริสไค้างจะปล่อยเพิ่นเป็นเองมแจงแ้งในเดียวก็จะเหลือมาแต่ใส่ <c oughs> งามซ้ำเนาะโดย ปุ่กไก่หัวแทเพิ่นสซใส่ค้างไว้ปเด้นะแม่นห้ากัว่าสีสีซักลักแล้วกะอัปโปพางสารเป็นตะนางเออโดยหรือว่าสั่งกาเฮากัเอาขึ้นตามห้าหัวเลยก็ได้โดยโดยอันนี้ผักซีเนาะอันโดยผักซีผักกาดเขียวแกยังสิบงอยู่บนนี้นะบงไหนได้บ่พามีแต่มันกะบ่มีหม่องบงแล้วก็มีแต่ปลาเพิ่นนิเนกเก็บกิน จำน,นี้ก็เก็บกินได้แล้วแบบว่ามีเลยงามอีหลีนแมนเผื่อเข้ากะโบได้ใส่อยังเดแ้แมนแมนใส่ตะพุ่นใส่ใส่กันโดยมันกระเขากันเลยก็ะข,ขึ้นนี่ต้นบัวพัดอารมณ์เดมอีกกะบ<อ>ัวพัดกะเอาขี่แบสลาวสลาวใสลาวอันนี้ฮาสุดเจ้านี่คือเห็ดใบใบตอนแรกๆนี่บัพัดเวลาปลูกนี่ตอนแรกๆนี่เขากะคุดคุมไม่มะคุดคุมเรียบร้อยแล้วกะ เอาขี่แบ่หรือว่าเอาพุ่นขี่แบ้หรือว่าขี่เก็บที่เขาจุดมาแลาา้ลว,วก็ฮุบลงใส่แล้วก็ลาเขาากันเออแล้วเขาก็มาฮุดมาหน้าไว้โดยโดยฮุดมาน้านเมียนเขาบอกเขาปู่ฮุดหลังจากเอาพุ่นจะแล้วก็ฮุดแต่ละคุมไว้โดยโดยแล้วก็ปลาก้าวันน้าพุ่นโยกไปเลยเนะน,นาะพุ่นมันอันตัวอ่อนตัว้วเขาก็จากเอาในถั่วมาลง โดยอากาเป็นสูตรของบอพัดโดยและกระพุ่นมันสีผสมของกับยินเลยโดยสูตรเป็นนอกพี่น้องแม่นค่ะที่นี่สูตรนี่ค่ืองามซองเถื่อนเนี่ใส่นี่โอ้ขี้แกีบเบาเสียงเอามาห้แน่โดยโดยดยขากแท่นนี่เนาะแม่และข้างบริส่ยุูยได้บ่พามีเพื่อปอดสารพิษแม่บริสายพูดเลยโดยแต่หลายคนกระทำว่าเอามันสิเป็นหมากบอเป็นโดย นี่ก็คือแบบผสมขี่แบ้แม่นผสมขี่แบ้ครับดินอันนี้ก็คือห้าวานขี่แบล้ลงก่อนโดยโดยในห้ากาวานพักใส่ห,ห้าจังมะหุโดยสูตรคนขักแท่นี่พี่น้องเลยตัวนี้นี่เป็นตัว บก,กินยังได้จนเหี่ยนไปเลย <g ül> กินบเวดแล้วมันลายมันกินบวชไวแล้วกินกับเพียงไปดิกินกับแจวีวกะใส่กะดำสองสามล้านก้อนเลยเนาะอันนี้นี่ลกกินบ่เลยว่าแมน่นลกกิน,บอกก,นบอกกินจังได้มันสิกินไวบ่ชอบเนาะงามทำเนาะเขียวซับใหญ่นี่ก็ะขายน้ำมันผัดนี่หรู้แบบยังไง กัดซ่อมนี่ิ้นใายอยู่อ้กับอันนี้หัวมันไหลเนี่ยู้บรินบอกเนี่อใส่อันฉูดเลาผู้ดีดานผูยดีดานผู้ดีดานเราบริญินได้เมซพี่นไปองเลยมันโมเมนตูยใส่พักผูยขายแมงม้ เราบริยินขันท้าบวชขาดไม่ไมมนะมักทั่วนะที่ว่าเบิร์ตแล้วผักบวบนะงามอิรีเนาะผักบวบแต่ว่าห้างบริษัยพูยอันมีสารเคมีอะนะอันนี้น่ะแนี่ขาหมดแม่นเนี่ขาหมดจับแมลงโดยการแมลงอากาศชอบหลืววนอืมพุ่นขุดนานหน่อยเราเล็ดเจ้าของเราบักหลายๆนี่ก็ย้อนเอาเฮ้ย อยากได้บงนี้บะสันนั่งจมอยู่นี่แล้วเนาะบะพามีเมื่อคุดนานเลยกะมาคอลำเล่าเลยกะบโบ้งนี่ถ้าบงนี่มันสิลำไยเห็นนะอันนี้ทางไกลกันแม่นแม่นบะพามีแสดงว่าไม่ไปตัดมือนั่นนี่เรือได้นี่เนาะกะเอาอย่างไรกะเอาแต่ว่าหามรกพักซี่ข้นเด้อพักซี่กูกินเบิร์ดไหนเด้อ ยอดเนานีว่านี่นี่จะคอ้งหมู่นี่เนาะมออเปามาเข้ามาเจาพัดะเจ้จะได้ผักกาศซ่อมบ่เอาเลยเอาเกอะเเอาเลยจะคลองเพื่อนยังหมได้กินดอออยากกเ้า เอาไปบ้งอ้นี่นี่อันนี้ก็และาปบ่งะสัดเฮาบดใส่ยังเบะมาหลดเลื้งเขาเลื้ยงเขาเนี่ยเฮาบดใสพู๋ยบดใสยังดิธรรมศาสตร์นี่งามสุดใเขากินเองเดยบใส่เมีแต่เห็ดนั่เองงามกระยามันเนาะแม่เราปลูกกินโบดใส่เลยเด้อนี่ะคนปลูกงามมีหรี่ฟินาเลยเนาะ โาทโ่กลัวเพื่อนคุยไม่ไม่พี่พี่น้องเลยัวเเออบักทั่วพักเนาะงาไมลีปลูกเป็นลุมเป็นลุมเป็นบักทั่วตั้งพี่น้องเลยขี่แบ้ขี่ขี่แบ้อลไแกขี่แกะบทั้งเบาเสียงเปิดอาหายซลาปนกันเลยเออแล้วก็ตอนนั้นสิปลูกเขากับห้องพื้นอีกได้อันนี้นะ เอาพุ่นขี่เบนี่ห้องพื้นมาละก็มาไว้อันนี้นะระบอกสูตรเลยจัดเลยเจ้าจัดเลยจะไปเบิ่งด้วยหมกถัว่วย,ยา,าวเขาหน่ามันออกนะซุดเลยไ,ญญไหนผู้ไว้อันนี้พักบัวคัวบ่หน,น่บ่พักแม่นพักบัวที่เพิพเ่นเป็นดอกอันเดียบ่พันงามมิลีอันนี้นะ โบแมนพักบัวแบงเนาะโดยโบแมนตัวนั้นกระแมนบ่ตัวนั้นกะตัวนี้แถวสองนานี่พักบัวแบงตัวนั้นตัวนั้นอะไรกัตัวนี้บ่พามีหายกระขื่นแต่โดนแหละโดยโดยนี่พักบุ้งพี่น้องเลยพักบุ้งเนะาะงามีเลี้ยนเขียวถึมอยู่โดยลูกบุ้งย่านเต้าลูกบุ้งมากลูกบุ้งมา เพื่อนะนะนีเลเน้อบาบพามีเนาะผู้ยังพุ่นอีกสวยพ่ดแล้วนนะ่เนาะโดยขมุกขมุมอยู่พี่น้องเลยเล่าก็ได้ต้องดูมันขยันแท้นี้ยังลายบาบพามี <c oughs> เ้ยหนาพุ่นก่อนบาบพามีมตอนนี้มันบาบาไวเลยวบาไวช่วงที่เนาะแม่นบบาไวน้ำพุนน้ำแนะมันไกลสีปลูกแต่ซัมนี่แหละ โดยเบิดอาการสิบปูเบิดอาการสิบปูต่อตลอดฮะโบกขยายออกแหละพอแล้วกวางไม่ได้สนีทนะแม่ก้มกวางี่จักแมสเกาะได้แทกอยู่บ่กไ่ได้แทกบ่ะพามีมีแตรภาได้พี่น้องเลยตบีตเท่ากับมิตรขานี่หละบ่ะพามีดี่อันนี้ต่อออกใหม่ต่อออกโดยต่อเติมออกใหม่คือว่าเห็นผืนน้อยพูดก็อยากปลูกไร้แนวโดยโดย มือนี้ก็แวะเวียนมาหาบ่พัดพี่น้องเลยช่วงเศร้าๆเนาะบ่อเพื่อนหดทักขดสวนเพื่อนจังได้แม่น้องมวยอยู่เฮือนอยู่บ่อเนาะแม่น้องมวยเนาะคือซีเมนท์ให้ก็ไมาแต่ตลาดบ่เมน้งมวยจังได้ไปหาแม่น้องมวยก่อนบ่พัดน์เลยโดยพี่น้องเลยปลุกละป่อนเข่าลูกลราโดยเออสบายดีเด้อบพัดเด้อสบายดีโดยโดยพี่น้องเลยเนาะ วัอนี้เวียนมหาบอพัดเพื่อนพี่น้องเลยตโตผักเพื่อนนี่งามขนาดพี่น้องเลยที่ว่าเพื่อนเป็นคนหมักปลูกเนาะมีอันทั้งผักบุงพี่น้องเลยเลยก็พผักกาดเลยก็มีหมักครัวมีหมักแตงลายแนวอยู่พี่น้องเลยเพื่อนเป็นคนที่ว่าดูมันขยันแหละพี่น้องเลยเนาะที่ว่าหมักปลูกฟังพี่น้องเลยจังได้คลิปนี้พี่น้องเลยเนาะฝาก เบิ้งคลิปให้ในเดอ้อพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดกะบพ่พอมีกะพี่น้องเอ้ยฝากแม่แม่เบิ้งให้แน่เนาะโดยคือว,ว่าดวกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าในเด้อแม่แม่เอฟซีเนาะจังในคลิปนี้แต่ทางบาพ่พอมีกัสิได้คอยจบคลิปพี่น้องเอนะ้ยเนาะพอกันคลิปหน้าเดอ้อเนาะคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดี